สวัสดีครับผมพบกับเต็นท์รถคุณหญิงเช่นเคยนะครับ วันนี้มาเปิดแปลกๆเพราะมาเปิดกับน้อง Honda สาม คันนี้ ไม่ใช่เพราะอะไรรถ สาม คันนี้เพิ่งเข้ามาเลย แล้วขอเรียกน้ำย่อยนิดหน่อย สาม คันนี้วิ่งแค่พันกว่าโลทุกคันเลยเป็นรถผู้บริหารนะครับ ข้างในเนี่ยถ้าสังเกตดีๆพกพกพลาสติกที่หุ้มเบาะนี้ยังไม่แกะเลย ใครอยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับรถพวกนี้นะครับ ทักแชทมาได้เลยเพราะว่าเพิ่งเข้ามาเลย วันนี้นะครับผมยังจะไม่มารีวิวสามคันนี้ แต่จะไปรีวิว ฮึบอ่ะมาและกลับมาสู่โหมดเดิมของเต็นท์ของความถนัดของผมนะครับ ก็คือเจ้า Mercedes-Benz นั่นเอง วันนี้ผมมี สาม คันมาโชว์กันเลยทีเดียว ก็คือเจ้า E สองร้อย กับ E สองห้าศูนย์ ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง มีทั้ง AMG และ Avantgarde วันนี้ผมจะมาคร่าวๆให้ดูเลยว่า สาม คันนี้เนี่ยน่าใช้มากน้อยแค่ไหน แตกต่างกันตรงไหนราคาเท่าไหร่ เพราะว่า สาม คันนี้ก็เพิ่งเข้ามาเหมือนกัน เหมือนกับตัว Accord เมื่อกี้เลย มาเริ่มจากเจ้า e สองร้อย AMG คันนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าโฉมนี้จะเป็น ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง เจ็ด speed แล้วนั่นเอง เพราะว่าต้องบอกก่อนว่า สองหนึ่งสอง เนี่ยครับเขาออกมาตั้งแต่ประมาณปี ศูนย์เก้า สองพันสิบ ซึ่งปีแรกๆเนี่ยเขายังเป็นเกียร์ ห้า เกียร์อยู่ แต่ สาม คันนี้จะเป็นแบบ เจ็ด เกียร์มาเรียบร้อยแล้ว และ e สองร้อย คันนี้จะได้ชุดแต่งที่เป็น AMG มาให้ แล้วก็คันนี้เนี่ยกระจังหน้าจะเป็นแบบ AMG มาให้นั่นเอง เดี๋ยว spoil นิดนึง อ่ะ อันเนี้ยจะเป็นกระจัง AMG อันเนี้ยจะเป็นกระจัง Avantgarde มันจะมีข้อแตกต่างอยู่นิดนึงก็คือตรงนี้นะครับผมตรงตัวกันชนหน้าเนี่ย ทาง AMG เขาจะมียื่นขึ้นมานิดนึงนะครับ เพิ่มความสปอร์ตขึ้นมานิดนึง แล้วก็เล่นไล่เล่นเส้นตรงนี้นะครับผมก็จะแตกต่างกับตัว Avantgarde ค่อนข้างเยอะเลย แต่ว่าอย่างอื่นเนี่ยอย่างเช่นไฟนะครับ ทั้ง Daylight ทั้งข้างบนเนี่ยเหมือนกันเลยไม่ได้มีความแตกต่างอะไรกันนะครับ แต่มันมีเพิ่มขึ้นมาอีกก็คือนี่มาดูล้อแม็ก อ่ะล้อแม็กก็จะเริ่มมีความแตกต่างและล้อแม็กที่ใช้นะครับสำหรับเจ้าตัว อ่า AMG คันนี้ก็จะเป็นแม็กขนาด สิบแปด นิ้ว และแม็กขนาด สิบแปด นิ้วอันนี้นะครับผมก็จะเป็นลายแบบ AMG ส่วนข้างขวาของผมเนี่ยเป็น Avantgarde เนี่ยก็จะเป็นแม็กขนาด สิบแปด นิ้วเหมือนกัน แต่ไม่ใช่ AMG นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นความแตกต่างกัน แล้วก็จะเห็นเลยว่าความสวยความงามเนี่ยแตกต่างกันเยอะมาก AMG คันนี้ก็จะให้เป็นแบบหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof มาด้วย ก็คือหลังคาแก้วที่เป็นแก้วทั้งบานเลยนะครับ มาข้างหลังแล้วนะครับ นี่จะเห็นเลยว่าความแตกต่างนี่แทบจะมองไม่เห็นเลย แต่สังเกตง่ายๆ คือถ้าเกิดเป็น Avantgarde เนี่ยครับเขาจะมีโครเมียมมารอบคันเลย แต่ถ้า AMG เนี่ยเขาจะไม่ค่อยเล่นลวดลายโครเมียมเพราะอะไร เพราะว่าความการที่มีโครเมียมแล้วอ่ะมันจะเน้นความหรูหรามากขึ้น แต่เวลาตัดโครเมียมออกไปเนี่ยมันจะดูสปอร์ตมากขึ้นนั่นเอง แต่ว่าไฟท้ายหรืออะไรพวกนี้ครับก็จะเหมือนกันหมดเลย และเจ้า อี ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง ท้ายใหญ่มากนะครับ เพราะว่ามีลูกค้าผมเคยใช้ชอบตรงไหนรู้ไหม ชอบตรงที่ว่าใส่ถุงกอล์ฟได้สบายๆเลย แล้วรถคันนี้นี่กว้างไปถึงนู่นเลยนะครับ ก็สามารถใส่ถุงกอล์ฟสองใบสองใบใหญ่เนี่ยได้โดยที่ว่าไม่ต้องพับเบาะหรืออะไรอย่างนี้ได้เลยสำหรับรถ e สองร้อย คันนี้ แล้วก็มีที่ห้อยตรงนี้มาให้ด้วยก็คือห้อยพวกถุงช้อปปิ้งอะไรอย่างนี้ไม่ให้อ่ามันกลิ้งไปกลิ้งมา ต่อเนื่องมาตรง สองหนึ่งสอง เนี่ย เขายังจะมี ปึ๊บเนี่ยเปิดให้ดูยางอะไหล่มาให้นั่นเองนะครับ เพราะว่าที่เราเห็นเห็นกันอยู่โฉมใหม่ๆ เดี๋ยวนี้เขาจะไม่ให้ยางอะไหล่มาแล้ว แต่ว่า สองหนึ่งสอง คันนี้ยังให้ยางอะไหล่มาอยู่นั่นเอง เข้ามาข้างในเจ้า e สองร้อย สี่ ประตู AMG คันนี้นะครับ อย่างแรกเลยคือพวงมาลัยเนี่ยผมชอบเพราะว่าพวงมาลัยเนี่ยมันจะไม่ดีไซน์เนี่ยมันจะเหมือนตัวคูเป้เลย มันจะดูออกแนวสปอร์ตสปอร์ตเท่ๆเลย ข้างในก็เน้นความเรียบหรูตามสไตล์ E-Class ออกแนวผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ ตัวคูเป้เนี่ยเบาะจะออกแนว bucket seat นะครับผม แต่มาเป็นซีดานปุ๊บเนี่ยเบาะจะออกแนวโทนไซส์ใหญ่นั่งสบาย ตัวนี้ก็จะมีหลังคาแก้วมาให้นะครับ แล้วแก้วเนี่ยเขาจะเป็นแบบ สอง บานเลย มีบานหน้าและบานหลัง แต่ว่าเวลาเปิดเนี่ยจะเปิดได้แค่เฉพาะบานหน้านั่นเอง อ่ะ นี่ก็จะเป็นเจ้า AMG นะครับผม ทรงคันนี้ก็จะเป็นออกแนวสี two-tone เป็นดำสลับกับเทานะครับผมเป็นเทาอ่อนนั่นเองก็เป็นสีที่ค่อนข้างดูแลง่ายนะครับ ใช้งานง่าย เข้ามาข้างในคันนี้จะเป็น e สอง ห้า ศูนย์ Avantgarde นะครับ จะเป็นรถศูนย์ เพราะว่ารถศูนย์สมัยนั้นเนี่ยยังค่อนข้างงกออปชั่นจะไม่มีตัว AMG มาให้นะครับ โดยที่ว่ามันเป็นรถศูนย์ไทยแล้วก็จะได้จอที่เป็นจอใหญ่ แต่ก็ยังตัดออปชันไปอยู่ เพราะว่าที่จริงแล้วจอใหญ่ส่วนมากจะมาพร้อมกับเครื่องเสียงที่เป็น Harman Kardon อันนี้ยังจะเป็นเครื่องเสียงแบบธรรมดาอยู่แต่ให้จอใหญ่มาให้ ซึ่งตัวจอใหญ่ตัวนี้เนี่ยมันก็จะรองรับอะไรได้หลายอย่างเยอะขึ้น เช่นวิดีโอจะมีโหมดวิดีโอก็คือสามารถดู ดี วี ดี ได้นั่นเอง พวงมาลัยอันเนี้ยมันจะค่อนข้างดูเป็นออกแนวทางการและจะไม่ได้ดูสปอร์ตขึ้น เพราะว่าโดยที่ว่ามันเป็นสี่ก้านเนี่ยจะออกแนวลุคผู้ใหญ่มากขึ้นนะครับ โทนสีภายในที่ใช้นะครับ Avantgarde เนี่ยก็จะคล้ายๆกับตัว AMG เมื่อกี้เลยก็คือจะเป็นโทนดำนะครับ เบาะสีเทานะครับ รถคันนี้นะครับผมหนังเองอะไรเองเนี่ยค่อนข้างใหม่กริบเลย เดี๋ยวผมจะเล่า story กับรถคันนี้มาให้ดีกว่า เพราะว่าคันนี้ผมไปซื้อเองเลยนะครับ รถคันนี้เนี่ยลูกค้าเป็นเจ้าของกิจการขายเพราะว่าเขาไปออก ซี แอล เอส ตัวใหม่ แล้วรถคันนี้วิ่งน้อยมาก แล้วเป็นมือเดียวอีกด้วย เข้าศูนย์ทุกระยะสามารถเช็คศูนย์ได้เลยว่ารถคันนี้เอาไปทำอะไรบ้างนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าคันนี้ค่อนข้างกริบเลย เพราะว่าลูกค้าเก่าอะดูแลมา ทุกอย่างที่สุดหมดนะครับ พูดถึงจอทั้ง สาม คันนี้นะครับ เหมือนกันหมดเลยก็จะเป็นอนาล็อกกึ่งดิจิตอลจะมีดิจิตอลอยู่แค่หน้าจอกลางเอาไว้ดูพวกเข็มไมล์หรือว่าความเร็วที่เป็นดิจิตอลแล้วก็สามารถดู รถได้ด้วยว่ารถตอนนี้มีปัญหาอะไรไหมก็ดูจากตรงนี้ได้เลย แล้วก็ e สอง ห้า ศูนย์ คันนี้นะครับไม่มีหลังคาแก้ว เมื่อกี้เราได้ดู สอง คันที่เป็นแบบนั่งหน้าแล้ว ผมมานั่งหลังให้ดูเลย เพราะว่า e-class เนี่ยผมชอบอย่างหนึ่งเลยคือมันเป็นซีดานใช่ไหมครับ ถ้าให้เทียบกับ ซี แอล เอส เนี่ยต้องบอกกันเลย ซี แอล เอส กับ e-class มันเป็นพี่น้องกันนะ ซี แอล เอส กับ e-class เนี่ยแชร์ตัวถังเดียวกัน e-class เนี่ยจะมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งเลยที่ผมชอบมากกว่า ซี แอล เอส ก็คือความกว้างของเขา เพราะว่าเจ้า e-class คันนี้นะครับผม ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง เนี่ย ไซส์ค่อนข้างใหญ่เลยแล้วนั่งสบายหัวเนี่ยเหลือเยอะแยะเข่านี่ผมเหลือเยอะแยะเลยนี่เต้นได้เลยอยู่ข้างหลังและความเป็น Exclusive ของเจ้า E-Class เนี่ยทุกอย่างเขาจะออกแนวหรูหรา มีม่านข้างมาให้มีม่านหลังมาให้ครบกันเลยทีเดียวเครื่องยนต์ของเจ้า ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง สาม คันนี้เนี่ยแตกต่างกันแค่นิดเดียวเองนะครับใช้เครื่องบล็อกเดียวกันนะครับเป็นเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย เทอร์โบ สาม คันนี้จะเป็นเกียร์ที่เป็น เจ็ด จี Tronic หมดเลยก็คือเกียร์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ซึ่งเกียร์ไฟฟ้ารุ่นใหม่เนี่ยข้อดีที่มันแตกต่างจากห้าเกียร์เนี่ยหนึ่งเลยขับสนุกขึ้นนะครับเกียร์ทดมันขึ้นแล้วก็ความหน่วงเนี่ยจะไม่มีเท่าห้าเกียร์อันนี้รับประกันเลยสำหรับเครื่องยนต์แล้วเนี่ยสามคันนี้ไม่มีการแตกต่างก็จะใช้เป็นแบบ หนึ่งพันแปดร้อย เทอร์โบหมดแตกต่างกันแค่แรงม้าเท่านั้นเองก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า E-Class สาม คันนี้ใครอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถพิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือว่าแอดไลน์แอดมานะครับผมก็เดี๋ยวเราคุยกันได้เลยเรื่องสำหรับรถสามคันนี้แล้วเดี๋ยวผมพิมพ์ตอบกลับไปแน่นอนและมาถึงช่วงท้ายแล้วก็จะเป็นช่วงขายของผมแล้ว e200 AMG ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง ปี สองพันสิบสอง นะครับคันนี้ตั้งราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่น บาทเลขไมล์อยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่น โลใช้ไม่เยอะกับปีแล้วใช้ไม่เยอะคันนี้อยู่แค่ล้านเก้าหมื่นบาทมาคันที่สองนะครับคันนี้จะเป็น อี สองห้าศูนย์ เหมือนกันแต่เป็นตัว Avantgarde นะครับคันนี้จะเป็นปี สองพันสิบสอง เช่นเดียวกันและคันนี้รถมือเดียววิ่งแค่ แปดหมื่น กว่าโลเท่านั้นขายอยู่ เก้าแสนเก้าหมื่น บาทอ่าจะถูกกว่า เอ เอ็ม จี มาเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับคันซ้ายสุดนะครับ e200 AMG ปี สองพันสิบสอง วิ่งมา หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่าโลคันนี้ก็จะได้ออปชันที่เยอะกว่าคันแรกก็คือได้หลังคาแก้วมาเพิ่มนั่นเองในราคาที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่น บาทเหมือนกับคันแรกเลยนะครับก็จบไปนะครับสำหรับรีวิวสามคันนี้ใครชอบไม่ชอบทักมาคุยกันในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมหรือว่าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับรถสามคันนี้ก็คอมเมนต์กันมาได้ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนั่นเองช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดนะครับผมก็ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆด้วยละกันเป็นกำลังใจให้หลายๆคนเลยที่ตอนนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องโควิดนะครับติดนู่นติดนี่ก็สู้ๆกันต่อไปนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด อย่าให้มันเป็นปีเหมือนปี สองพันยี่สิบ สู้ไปด้วยกันเนาะโอเคถ้างั้นผมฝากแค่นี้ละกันเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ